สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาแล้วนะครับกับการมารีวิว mod ต่อ mod วันนี้นะครับ ชื่อว่า mod immersive portals ครับ ได้ยินคำว่า portal นึกถึงอะไรก่อน Nether portal เนาะเดี๋ยวเรามาลองสร้าง Nether portal กันเถอะ แล้วมาดูว่ามันจะเป็นอย่างไร ก็ สร้างแล้วนะครับ แบ็ค แปลก ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่ มันจะเหมือนเราเดินเข้าไปตรงๆเลย แบบนี้แหละแบบ ไม่มีโหลดอะไรเลย แต่ mod immersive portal ก็ไม่ได้แค่นั้นครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้ flint and steel นะ แต่สมมุติถ้าเราเอากระจกมา ไม่รู้นะว่า glass pane ได้ไหม ลอง glass pane ก่อน แล้วจุดนี่ มันจะเป็นกระจก แต่ปายไม่ค่อยชอบใช้ glass pane เพราะว่ามันไม่ใช่บล็อกเต็ม นี่เราก็ทำแบบนี้ได้ แท็ก จุดใหม่ แท็ก นี่เป็นกระจก ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ แต่เราก็สามารถ ล้อมตัวเองด้วยกระจกได้ มันก็จะเริ่มแหลกนิดนึงละ ก็ อยากครอบตัวเองด้วยกระจกแบบนี้แล้วกันนะ อันนี้แค่เทสเท่านั้น 21 fps เราจะใส่ด้านล่าง กี่ fps แล้ว 8 fps นี่ก็ไม่ใช่คอมกากๆนี่แบบ Intel Core i9 3060 Intel Core 13 Gen Core i9 นี้ จอ 4K แล้วก็ในที่สุดมันจะเห็นว่าเราแหลกมาก แล้วมันก็จะ ปิดแบบนี้ให้กันแหลก ก็ถือว่า โอเคอยู่นะ แล้วแบบเอาไว้แบบไปตกแต่งห้องน้ำในบ้านเราได้อะไรแบบเนี้ย จริงๆ เมื่อวานคิดจะอัดคลิปเล่น เกม collab กับ โลมาด้วยอีกคนหนึ่งอะ แต่ก็scrap ในที่สุด จากที่ทุกคนเห็นตอนกดเข้าไปนี้แล้วเราเจอบล็อกมากขึ้น อย่างแรกก็คือ Portal Helper Portal Helper นี้ปาไม่ค่อยแนะนำใช้เพราะมันเก่าแล้ว แต่เดี๋ยวจะมาใช้ให้ดูอยู่ดี แท็กใช่ไหม นี่มี Portal อยู่ 2 อันนี้ แล้วเข้านี้เราจะออกอันนี้ แล้วก็สามารถทุบอันนี้ได้ด้วย ในการเอา Portal ออกเราต้องใช้ ไม้ Command Stick ที่จริงใช้ Command ก็ได้แต่ Command Stick มันจะใช้ง่ายกว่า ก็มา ดู use case กันแล้วกัน อย่างเช่นสมมุติ เหมือนทุกคนเคยไปอีเกียเนาะ ทุกคนก็น่าจะเคยไปอีเกีย ทุกคนก็รู้นะว่าแบบอีเกียคือมันแบบหลงทางง่ายมาก เลยทุกคนก็สามารถทำ อะไรประมาณนี้ได้ แต่ Portal Helper มันจะไม่สมจริงหน่อย เพราะจากที่ทุกคนเห็น Portal Helper มันจะเข้าตรงกลาง แต่เดี๋ยวเราจะสอนวิธีการไม่ให้ Portal มันไปอยู่ตรงกลางด้วย หรือให้มันแนบเลย แล้วก็ แบบนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วแหละ แล้วทำเหมือนแบบ นี่ endless hallway เราก็เสร็จละ แต่เราแบบ ที่จริงมีวิธีออกนะ แต่แบบ อ่ะ สร้างหลังคาด้วย นี่ ก็เสร็จละ endless hallway ไปแค่ไหนก็ เนี่ย ไม่มีวันหยุด เพราะว่าอะไร เราแบบลูปไปแบบนี้ตลอด ถ้าสร้างเป็นแบบสเกลใหญ่กว่านี้ แล้วก็แบบสร้างอีเกียดีๆได้เลยอะ มันมียูทูบเบอร์คนหนึ่งเขาเคยทำอยู่ อีกอย่างหนึ่งที่ปายแนะนำใช้ก็คือ Portal Wand เพราะว่าอะไร มันใช้ง่ายกว่า มาดูกัน สมมติว่าอยากสร้าง Portal ประมาณ มันไม่ต้องใช้ Portal Frame ไม่ต้องขุดแล้วก็วางใหม่ด้วย สมมุติมันจะสร้าง Portal อะไรประมาณนี้ กับอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้เราใช้ Portal Frame นี้เราสามารถบอกได้ว่าจะสร้างตรงด้านหน้าตรงกลาง แล้วก็ด้านหลัง อ๋อ แล้วมันเนี่ยคือมันใช้เวลานานมากเลยในการพยายามจะแก้เพราะมันบั๊กเยอะมากเนี่ย แล้วสร้าง Portal แบบเอียงแบบนี้ก็ได้ด้วยแบบ คือมันแบบ possibility มันเยอะมากเลยอะเปรียบเทียบกับอันที่แล้ว แล้วก็สร้าง Portal เนาะ แล้วก็เรียบร้อยละ Portal เราก็เสร็จละ นี่ วางไว้คอนกรีตตรงนี้ได้เพื่อเป็น marker นี่ ต่อเราเข้าไป แล้วก็จะไปอยู่ portal นี้ ทุบได้ด้วยก็มันเป็น ก็เป็นแบบ mod ดีๆ แต่สิ่งที่ปานชอบต่อเกี่ยวกับ mod นี้ก็คือ integration ของมันก็คือ mod ที่มันใช้ร่วมกันได้ด้วย เราปานมี mod อีกอันหนึ่งชื่อว่าเพกุย สะกดอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งมันสามารถทำให้ปานสามารถทำอะไรประมาณนี้ได้ นี่คือ portal เล็กใช่ไหมใช้ portal helper ไปหน่อยนะ <laughs> เพราะว่าอันนั้นมันก็ไม่ค่อย friendly ในการใช้ซะหน่อย สี่เหลี่ยม2อันนี้เท่ากันทุกประการ ยกเว้นที่ ratio ของมันเนาะ ก็คืออันนี้มันจะใหญ่กว่ากัน2เท่า แปลว่าถ้าบานจุด มันก็ยังใช้ได้อยู่ แล้วก็ ตกแต่งมานิดนึงใช้ขนแกะสีขาว ทุกคนจะสังเกตว่าทุก2บล็อกของในโลกปกตินี้มันจะเข้าไป1บล็อก เพราะว่ามันต้องรวบเข้ามาในนี้ เพราะ portal นี้เล็กกว่า แปลว่าถ้าเราเข้ามาในนี้ เราจะตัวเล็กมากๆ นี่ ถ้าเราเข้ามาในนี้ เราก็จะกลับมาตัวใหญ่ ถ้าเราเข้ามาในนี้ ก็จะตัวเล็ก แล้วเห็นไหมมันจะตัวเล็กครึ่งหนึ่งด้วยก็คือเป็น1บล็อกแล้ว มันก็ เป็นทริคดีๆเนาะ เข้านี้มาได้ ก็เล็กครึ่งหนึ่งกว่าเดิมอีก 1.25 0.25 บล็อก เข้ามาในนี้ เล็กมากละ แล้วก็เข้ามาในนี้ กี่พิกเซล 2 พิกเซล แล้วถ้าเราเข้ามาใน นี้อีกรอบ แล้ว1พิกเซลแล้วทุกคน ต้องบินขึ้นไปแล้วถ้าอยากวางบล็อก เราวางบล็อกได้ไหมเนี่ย วาง บล็อกทุกอันคือแบบจะวางบล็อกนะ ดูนะ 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 จะวางบล็อก วิธีทำให้เรากลับมาใหญ่ก็ง่ายๆครับ อันนี้ใหญ่ อันนี้มันดูเล็กกว่า แล้วก็เข้ามาในนี้ แล้วก็2พิกเซลแล้ว 4พิกเซลแล้ว ก็ repeat ไปเรื่อยๆ เอ๊ะเรากลับมา2บล็อกแล้วเราก็สามารถทำให้ตัวเรา ใหญ่มากได้ด้วย แต่ทุกคนอาจจะเห็นปัญหา เราใหญ่มากขึ้นไม่ได้เพราะว่าประตูมิตินี้มันเล็กเกินไป แล้วก็ mod นี้มันก็ใช้กับ gravity changer ได้ด้วยเพื่อเปลี่ยนแบบแรงโน้มถ่วงถ้าแบบทำ portal นี้แล้วมันเอียงลงไปด้านล่างอะไรแบบนี้นะ ก็ปาก็เคยลองทำเหมือนกัน แต่ปัญหาก็คือ ตอนเราทำอะไรประมาณ นี้แล้วก็จุด มันก็จะเชื่อมกันกับนี้ ตอนเราลงมาในนี้ แรงโน้มถ่วงมันไม่เปลี่ยน มันแค่พาเราเหมือน มันแค่จะดูดแรงโน้มถ่วงนี้ลงมา แบบนี้ แล้วก็ทุกคนอาจจะสังเกตแต่เราก็ได้โมเมนตัมมาด้วยนะเมื่อกี้แบบกระโดดลงมา เฮ้ยเจ๋งดีเจ๋งดี ได้โมเมนตัมด้วย ก็เอา ลบ portal แล้วเราเอียงได้ด้วยนะเช่น เนี่ย หมุนทางแกน Z นี่ ประตูมิตินี้หมุนแล้ว ถ้าเราเข้ามาในนี้มันก็จะเป็นแบบอุ้ย อุ้ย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 อ้าว ฮัลโหล มันไปแล้วครับทุกคน โอเค ในการมี mod นี้มันแปลว่าเราสามารถทำอะไรประมาณนี้ได้ดูนะ ขุดห้องโถงก่อน แล้วก็ ทอชมานิดนึง แล้วก็ ขอใช้ helper นะ เพราะว่า จริงๆ portal 1 มันดีกว่าแต่ helper มันใช้ เขาบอกว่า helper ใช้ง่าย วานไม้กระทา ใช้ง่ายกว่า แต่ป้ารู้สึกว่าportal helper อะใช้ง่ายกว่า มันก็แล้วแต่คนชอบเนาะ เราก็สามารถบอกเพื่อนเราแบบ เฮ้ย สร้างบ้านนิดนึง ไม่ได้ใหญ่มาก มาดูได้ แล้วเพื่อนแบบ สร้างบ้านอะไรเนี่ย แล้วตอนแบบเพื่อนเข้ามานะ แบบ โอ้โห ด้านในมันใหญ่กว่าด้านนอกนิดนึงนะ แบบนึกออกไหม ก็เป็นทริคดีๆได้ แล้วก็ในการลบ portal ก็ <coughs> ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละ เพราะว่าปันก็คิดไม่ค่อยออกแล้วว่า ปาน อะไรได้บ้าง แล้วก็เนี่ย แล้วก็มีใส่ NBT นั่นนี่ไง เพก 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 เพกคุย เพกคุย เนี่ย scale set แล้วเราสามารถทำได้เช่น height wood ทุกคน เราสูงมากเลย ลดลงมาหน่อย เรายืดมากเลย อ่ะ ดีขึ้นตั้งเยอะ ทุกคน เราใหญ่มากเลยตอนเนี้ย คือแบบ ดูสิ แล้วก็นี้ก็คือ นี่ เราลดเท่าเดิมแล้ว เราสามารถทำ scale set base 2 นี่ จะโตขึ้น 3 4 5 10 20 30 40 50 100 อุ แหลก โอ้ไม่ โอ้ไม่ 1 อ่ะ แหลก ก็ประมาณนี้แหละกับ mod immersive portal ก็คลิปต่อไปเดี๋ยวก็ค่อยเจอกันนะ บ๊ายบาย